หากให้ยกตัวอย่างอาหารไทยพื้นบ้าน คงต้องมีชื่อน้ำพริกกะปิเป็นหนึ่งในเมนูนั้นด้วยแน่นอน คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า อาหารในแต่ละมื้อที่เราทาน ให้คุณค่าทางโภชนาการเท่าไหร่ และเพียงพอกับปริมาณที่พลังงานร่างกายต้องการใช้ในแต่ละวันหรือไม่ วันนี้รายการเปิดสำรับ เราจะมาชำแหละเมนูอาหารไทยพื้นบ้าน รสชาติถึงเครื่องจนต้องขอเพิ่มข้าวกันเลยทีเดียวครับ เริ่มจากส่วนผสมเครื่องปรุงก็ประกอบด้วยกะปิ กระเทียม พริก มะนาว กุ้งแห้ง มะเขือพวง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ส่วนวิธีการทำก็อย่างที่ทราบๆกันนะครับ ง่ายมาก ไม่ยุ่งยากกันเลย ใส่พริกกระเทียมโขลกลงในครกให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่พระเอกของเรากะปิลงไป แล้วก็ปรุงรสชาติตามที่ต้องการได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยคู่กับเครื่องเคียง ก็ได้แก่ผักสด ผักลวกต่างๆ หรืออาจจะเป็นผักพื้นบ้านแหมสีสันน่ารับประทานจริงๆเลยครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เมนูนี้จะให้คุณค่าทางโภชนาการอะไรแก่เราบ้าง หนึ่ง แคลเซียม ไอโอดีน โอเมก้า และวิตามิน บี สิบสอง ได้จากกะปิเต็มๆเลยครับ เพราะกะปิทำมาจากสัตว์น้ำที่นำมาดอง ได้แก่กุ้ง ตัวเคย ซึ่งตัวเคยก็จะคล้ายกุ้งแต่ตัวเล็กกว่า อย่างน้ำพริกกะปิถ้วยนี้ก็จะให้พลังงาน หกสิบ กิโลแคลอรี่ครับ สอง โปรตีน แคลเซียม และไขมัน ได้จากปลาทูทอด ซึ่งปลาทูหนึ่งตัวขนาดกลางก็จะให้พลังงาน สองร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ครับ หรือจะทานคู่กับไข่ชะอมทอดก็อร่อยเข้ากันดีเลยล่ะครับ สาม ผักสดหรือผักลวกที่รับประทานเป็นเครื่องเคียง คู่กับน้ำพริกกะปิ จะให้วิตามินและแร่ธาตุช่วยในเรื่องของการขับถ่าย รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆแหมมันช่างเข้ากันเข้ากันจริงๆเลยครับ ตบท้ายด้วยผลไม้ เช่น ส้มหรือชมพู่สักลูกหนึ่ง มื้อนี้ก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการครบห้าหมู่แล้วล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเมนูง่ายๆ หาทานได้ไม่ยาก แถมอุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ที่สำคัญให้พลังงาน สามร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองครับ เปิดสำรับเมนูหน้า เราจะมาชำแหละคุณค่าทางโภชนาการของอาหารประเภทไหน ติดตามชมกันต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนโอ้ยหิวแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า สวัสดีครับ